เราอยู่ที่ปูอลาสก้าเชียงดาว
อ่ะคุณเจ้าไลฟ์สดไป
สภาพเด็กเพิ่งตื่น
เอาบอกด้วยเดี๋ยวเจ้าบอก
พร้อมไหม พร้อมไหมคะ ไม่พร้อม
เอาแล้วป้าทำอะไรบ้างอ่ะ
ไม่มีทั้งปู มีทั้งกุ้งมังกร ปูอลาสก้า
กินยังไงให้มันหมดวะเอาอีกที
เลือกแล้วจะกินอันไหนคะ
เหมือนกันหมดมั้ง
อันนั้นคือปูอลาสก้า ไม่ อันนี้คือขาปูอลาสก้า
ไม่ใช่อันนี้ lobster
เออไม่เห็นมีปู
อันนี้ main lobster
นี่ไง นี่ไง
อ๋อนี่
ไม่เอานี่ใส่เอานี่ใส่ไหมเอานี่ใส่ก่อนเพราะว่ามันคงให้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวแกะเป็นอย่าง
เอออันนี้
เอาอันนี้ไปก่อน
ไม่ใช่ข้าวผัดไม่มาจาน
เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไนท์ซาฟารีค่ะ
เราจะไปทำอะไรกัน
เราจะไปดูสัตว์
ดูสัตว์เหรอ
เย็นๆนะ
สบายสบาย เจ้าเข้ากล้อง กำลังอยู่ที่ไหนคะบอก
จอมจอม
จอมนี่บ๊ายบาย เต็มแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยไนท์ซาฟารีกันแล้ว ว้า
ได้ไหมคะ
มารินตื่นเต้นไหมคะ น้องจอม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากแต่ว่ากลัวด้วย
ไม่ต้องกลัว วิ่งให้เร็วก็พอ
คันที่สองมาแล้วไป
ไป นี่คือรถที่เราจะขึ้นนะคะ
นั่งคันที่หนึ่ง
โอ้มาแล้วมาแล้วนั่นเห็นไหมเป็นไงบ้าง โอ้โห แต่มาหาพี่เลย touch เร็ว you can touch นะไอ้ saliva ระวังด้วยนะน้ำลายยืดๆหน่อย เป็นไงตามสบาย bye bye เร็ว bye bye ยีราฟหน่อย bye bye you say goodbye goodbye เร็ว bye bye อิว เป็นไง
ฮัลโหล
มีน้ำลายด้วย
เจ้าไม่ยื่นมือออกไปไม่ยื่นมือ
ใช่ไหมยีราฟตื่นแล้วตี 5ใส่ขนตาปลอมมาด้วยด้านหลังอย่าลืมปิดแฟลชให้ด้วยนะครับด้านหลังปิดแฟลชให้ด้วยนะ ได้พวกสองปิดแฟลชให้ด้วยเด้อ
Move it, move it. I like this.
ลายของม้าลายในแต่ละตัวนะฮะเราสังเกตกันดูเขาจะมีลายมีเอกลักษณ์นะ
มันจุ๊บกันดูดิจุ๊บ
มีความแตกต่างกันไม่ซ้ำกันนะครับเหมือนลายนิ้วมือของมนุษย์เรานี่แหละ
นะมันนะคะ
ม้าลายนี่ตื่นตั้งแต่ตี
มันท้องนี่
5เลยนะสังเกตดูนี่เซ็ตผมทรงโมฮอคมาด้วย เป็นไงผมตั้งมาหรออู้ it's follow you
ตัวนี้ท้องป่ะ พี่พร ตัวนี้ท้องป่ะ
มันท้องหรือมันอ้วน
ไม่รู้ดิ
มันคิดว่าเรามีอาหารมาให้นะข้างหลังนะยีราฟตามมา
แต่ที่จริงแล้วเราไม่
เออมันไม่ท้องมั้งมันทุก วันที่สองเราจะไปทำอะไรกันคะเด็ก
เราจะไปดู ไม่ใช่
ๆล้อจอดล้อจอด
อ๋อเราจะไปไม่รู้ค่ะ
เราจะไปเล่น roller coaster กันค่ะ
แต่ว่าหนูคิดแน่
ที่
จะนั่ง
อยู่ที่โป่งยาง Jungle Coaster
นั่งถ่ายรูปไป อ่ะ
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
นั่งได้ไหมอ่ะ
ครับ
อ้าวผัดกันผัดกันลูก
เดี๋ยว Junjaow นั่งข้างหลังให้เฮียมาวินนั่งข้างหน้าไงแล้วก็ลงมา
อย่างนี้
แม่หนูอยากนั่งข้างหน้า
นั่งก่อน
แล้วให้เฮียมาวินนั่งข้างหลังเหรอ
นั่งถ่ายรูปอ่ะสองคนอ่ะ
อยากนั่งข้างหลังอ่ะ
อ่านั่ง
นั่งข้างหลังอ่ะ
เว้
นี่ไงนั่งกับเฮียจอมอ่ะนั่งฝั่งนี้อึ๊บ
ย นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
เออ
เย้
เอ้ยไม่อยู่
Mommy,
ว้าว
you can do this.
Let's go. It tells us to unhand. Wow. Jump.
No, so left behind.
No child left behind. สนุกไหมครับ สนุกไหม
Mommy, where are we going now?
We are going up.
Up to where?
Up there. ว้าวสนุกจุงไม่ได้ลูก เราแค่เอาขาจุ่มๆได้ แต่ว่าเราไม่ได้เอากางเกงมาเปลี่ยน เย็นไหมครับ So cold.
ไปเลยกัน
มาไหม
อุ้ย Junjaow ระวังลูก เดินดีๆ ไปเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า
มีท็อปมาถ่ายรูปพอดี
ทุ่งดอกไม้ไหมคะ
จับกัน
อ่ะ จับมือกันเดินกลางทุ่ง
อันไม่จับมือ
ร้อนไหม ร้อนจุง
No, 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 mama
ไม่เป็นไรค่ะมาม่าไม่เอา
Smell. Smell. What smell? What smell is smell? Let's go.
Smell nice.
Yeah.
โอเค กิจกรรมแน่นๆ เราจะไปทำอะไรต่อคะ
ไปบ้านอึช้างอีก
บ้านอึช้าง
ไม่ใช่
ล้วงก้นช้างด้วยเปล่า ลงก้นช้างเลยไหม
เป็นลม
เขาไม่ดีเหมือนมนุษย์เลย
ไม่มีฟัน
เขา
ใช่
หนูเห็นแล้ว หนูเห็นไปแล้วเขาบอกว่า
เออเห็นไหมจับได้ไม่เป็นอะไร
ใช
ด่มสิ
เลย
หนูก็เห็นไปแล้วหนู
จะเล่น
เหม็นไหม
ทำไปเที่ยวสองสัตว์
แล้วนี่เหรอ
ไม่เหม็นเนาะ
ซาฟารีไปแล้ว
ใช่
โอเค
คือถ้ามันออกมาเป็นหญ้าขนาดนี้เนี่ยใช่เราเอาเขาไป
วางไว้เร็ว
นี่ไงจนเจ้ายังจับเลย
ทำกระดาษได้แหละแค่นั้นเองครับผมหลักการง่ายๆงั้นเลย
เป็นผู้ชายหรือเปล่า
ที่แต่มันจะมีขั้นตอนการทำความสะอาดกันเกิดขึ้นแค่นั้นเอง
มาวินเมื่อกี้มาวินจับแล้ว
ไปยืนใกล้ๆก็ได้อ๋อไปยืนใกล้ๆนะ
โอเค
จับได้ดมได้ยกได้แต่อย่าเลีย
one two three เอาเอง
ป่ะข้างบนเรามีสัตว์ตัวอื่นด้วยที่นอกจากช้างเราตกใส่หัวหมดแล้วป่ะ
ไปค่ะ
ไหนจนเจ้าถ่ายรูปกับ
วางลงไปเลย วางลงไปเลยต่อไปใช้มืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ทำมืออย่างนี้
ทำมือเหมือนเสือไหน
อ่ะ
ทำมือเป็นเสือ
มือเสือ เอาเฉพาะเล็บลงไปนะเอาเฉพาะนิ้วนะไม่เอาทั้งมือนะครับ
นี่ มาเล่นมาเล่นทำ
นิ้วอย่างเดียว just
อย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ลงไปอย่างนี้
เอาเฉพาะนิ้วแล้วก็
นี่ทำมานี่
ทำการอย่างนี้ ตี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 
ทำอย่างนี้
ทำงี้
อ๋อขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้
ตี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 
ขยี้ขยี้
ค่ะ
กด
ที่ขอบที่มุม
ตีตีตีเบาๆตีเบา
เบาๆเบาๆน้องจอมเบาๆ
นี่อย่าทำอย่าทำแบบนั้นพี่เขาบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้
ถ้าตรงไหนมีรูนะครับวิธีการปิดรูง่ายๆเลย
บิดรู
ใช้นิ้ว5นิ้วของเราเนี่ยจิ้ม
เอ้ยบอกว่าเบาๆมา
5นิ้วจิ้มนี้จิ้มนี้ เหมือนเราเล่นเปียโนอ่ะ
จิ้ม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 
อ่ะจิ้มอย่างนี้ดีกว่ามารินจิ้มอย่างนี้
นี่
จิ้ม
เออ
เนี่ยละของมาวิน
อย่างนี้
แล้วใช่ไหมคะ
ได้ละของมาวินไม่มี
แสดง
อ่ะพอ
รูแล้ว
ว่าถนัดเลยละสิ
พอ
ถ้าใครทำสวยนี่แสดงว่าเคยเล่นขี้มาก่อน ใช่ไหม สาบานมาเดี๋ยวนี้
อันนี้ครั้งแรกหนูไม่เคยเล่นที่ใคร
พอ
ดีค่ะเป็นเด็กดีที่มากเด็ก
เพราะว่าเมื่อไหร่จะกลับโรงแรมอ่ะ
แม่จะไม่เดือดร้อน
เดี๋ยวไปครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ได้ละโอเค
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยว
อ่ะโอเคตอนนี้รูหายละทำมือเป็นแบนแบนแบนก่อน
ทำมือ
ทำเป็นแบนๆ
แบน
แบนๆ
อย่างนี้
ตีตี
ตำรวจอ่ะ
ทำตัวอย่างนี้แบนๆมือแบนๆ
ตำรวจ
แล้วก็
แล้วทำอย่างนี้แตะแตะ
มือแบนๆอ่ะแตะแตะเบ
แน่
แตะแตะ
แต่
า
อย่างนั้นมันก็เข้าตัวเอง
อย่างนี้มีรูป่าวะ
อย่าขึ้น 90องศานะขึ้น90องศาเดี๋ยวเดลี่ควีนลงมา
สิครับ
โอ
แน่นอน้
เก่งมาก
ถืออย่างนี้ถือไว้นะ
ๆนี่ให้พอมาลินไม่รู้แล้ว
เอาถือไว้ก่อนเดี๋ยวให้พ่อแม่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ้าวถือ
มาวินถือเอง
อ่ะ
ทีละคนที
เดี๋ยวมาม่า
ถือก่อน
ละคน
ถ่ายรูป
ถือก่อน
จำไว้อย่างนี้นะจำไว้อย่างนี้กัน
360 องศา
ถือแค่
มาลิ
เก่งมากเลยค่
นี้ถือแค่นี้ เนี่ย
เนี่ย
ะ
เอาอิฐลองจะได้
ถือไว้
เดี๋ยวถ่ายรูป
ไม่เมื่อย
จอม
ให้
ไม่สนกระดาษเล่นอีก
ถ่ายรูป
โอเค
อะไรเข้าจมูกเหรอ อ่ะ
มาลินเดี๋ยวถ่าย
ได้กระดาษละ
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดด
มองกล้องมา
มาลิน
นะครับ
มองกล้องหมาม้า
ลุกกันมามา
ไปตากแดดไป
มองกล้องหมาม้า
อ่ะวางไว้ก่อนวางพาดไว้
ตากแดด
จอมวางอิดก่อนวาง
ก่อนพาดไว้
ไม่โดน
จอม
อิดก่อน
น้ำแล้วนะไม่โดนน้ำ
จะถือไว้ก่อนนะ
จับอันนี้ไหม
พาด
จอมครับ
อย่างนี้ไว้ก่อน
ไม่โดนน้ำแล้วนะ
ถือไว้
แล้วก็เดินลงมาครับ
ช่วยแล้วจ้ะ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปก่อนเราเดินลงมาเลยเดินลงมาก่อนแล้วก็มารับ
มาเดินมาเดินมา
อ้าวเดี๋ยว
กระดาษตัวเอง
เอาวางไว้ก่อน
อ่ะงั้นเราทุกคนไปยืนหลังกระดาษตัวเองเดี๋ยวให้แม่ถ่ายรูปให้
เพราะอย่าจับอย่าทำแล้วอย่า ถ่ายรูปนี่
ไหนจำได้ป่ะไหนกระดาษ
มา ขยับ
อันนี้ของ
ตัวเอง
มาตรงกลางนิดนึงขยับมาตรงกลางนิดนึงขยับมาตรงกลางนิดนึง
จอม
ของหนูอันที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้ของมาลิน
เฮ้ยอย่าเหยียบไม้เขาข้ามมา
ของอันที่สอง
อันนี้ของจอม
อ้อมไปเดินอ้อม
ขยับมาขยับมาขยับมา
อันนี้ของจอมไปเร็วไปนู่นมานี่มานี่มาถ่ายรูปตรงนี้
จิ้มอีกรูละ
จอม
ของมาวินอันไหนชี้ดิ
มองที่หมวกนี้มองที่หมวกนี้
ชี้แล้วชี้แล้วมองกล้องมาลิน
มาลินคะ look at the cap
ชี้ชี้ชี้
มาลินคะจอม
จอมจอม
โอ้ยงงหมดละ
อย่าชี้ของพี่นะอย่าโมเม
Mommy, can you drive it in the car?
Cafe Hopper Cafe Hopper ได้ hop อยู่ที่เดียวเนี่ยแหละตั้งแต่มา
อยากเอาน้ำชมพูอ่ะ
นี่ไงก็สั่งให้แล้วอ่ะ
หนูเอาน้ำแดง
ก็สั่งให้แล้วอีกอ่ะ มาวินตันเจ้ามายืนตรงนี้
เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวดีกว่า
ฮะ เราไม่ดูห้องครัวลูกเราต้องไปดูที่
เดี๋ยวพาไปดูห้องครัว
เราต้องไปดูที่ถ่ายรูปสิจุดสปอตถ่ายรูปไหนจันเจ้าพาไปดู
พาไปดูห้องครัว
พาไปดูที่ที่เพิ่งไปถ่ายมาเร็ว ไปดูที่เพิ่งไปถ่ายรูปมามีมุมถ่ายรูปหลายที่มาก
ไปถ่ายรูป
ตรงนู้นตรงนี้
เดี๋ยวกิน เอาไป
นี่
ไปถ่ายข้างนอกก็ได้ไป
เดี๋ยวพาไปใช่ไหมครับ เย็น
ค่ะ เด็กๆค่ะ หวาทักทายแมว นี่ครับไปแล้วครับเราจะไปโซนที่พักแล้วครับ
Gotta do,
ไปที่พักแล้วไป
เราจะไปโซนที่พักแล้วครับ
ถ่ายนี่
ทุกท่าน
อย่ากระโดดรถเต้นเดี๋ยวหล่นลงไป
นี่
นี่ถ่ายกันนี่มาลินนี่สวนดอกไม้
จำได้ไหม2 ปีที่แล้ว
มี
เจ้าขา
หนูเคยขึ้นภูเขา ถ้าอยากรู้โซนเก่าอยู่ไหนเดี๋ยวสามารถไปดูในช่องหนูได้นะคะ
โอเค
ถุงกระดาษนี่ต้องเอาลงไปไม่เมย
โซนใหม่เพิ่งสร้างเสร
เดี๋ยว็เราจะพาทัวร์ใช่ไหมคะ
จ
เอาลงไหม
เดี๋ยว
โอเค
อันนี้ก็ของเรื่องของหนูด้วยนะคะที่หนูมาโซนนี้แล้วก็เราก็ไปเดิน เราได้ไปดูแล้วแล้วก็ไป ต้นไม้แล้วก็ไปมาริก็
มาลินอะไรอะไรอะอะไรอะ
มาด้วยแล้วก็ เราจะขึ้นโรงแรมครับ
ไม่เห็นฟิวอ่ะ
แล้วก็ขึ้นโรงแรมแล้วครับแล้วก็ขึ้นเร็ว
1 7 1 8 1 9 อ่ะเอา19อยู่ไหนอ่ะ
นี่เด็กๆไปห้องเรา19อยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
กุญแจอยู่กับพี่
แล้วก็23ป้าพรไปทางนี้แล้ว23
มักสเตนีมักสเตนี
เปิดไฟ
ถอดรองเท้าไว้ไหนอ่ะ
ถอดรองเท้าเลยลูก
อันนี้เหมือนกับ
คอนโด
ห้องเปล่าอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ คิดเหมือนกันเลย
มีอะไร
อุ้ย
กระเป๋าเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
What happened here?
เหมือนกันปะ
เหมือนกัน
อุ้ยสวยงาม โอ้
One go our room. No one will go our room. Not zombie.
There's no zombie.
The world can be safe. Ow. Where are you now?
เอาแล้วออกกำลังกายหลังกินข้าว
Go.
เช้าแล้วน้องจอม พร้อมลุยยังครับ
เลยไหนตรงนั้นเหรอ
ใช่ เราออกไปเดินเล่นกันดีกว่า
โอเค เราไปแล้วครับ เราเจอกันครับ
เราเจอกันครับเลยเหรอ?